สวัสดีครับ ผมอาจารย์แดน วันนี้ขอนำเสนอไม้มวยไทยโบราณท่าหมัดเหวี่ยงควาย พอดีได้มี FC ท่านหนึ่งได้ขอเข้ามานานแล้วนะครับสำหรับท่าหมัดเหวี่ยงควายวันนี้ ผมอาจารย์แดนจัดให้ครับกับหมัดเหวี่ยงควาย ขั้นที่ 1 ป้องกันหมัดตรงแล้วตอบโต้ มือซ้ายปัดหมัดตรงให้เบี่ยงเบน แล้วเหวี่ยงฟาดหมัดอัด เข้าปลายคางด้วยไม้มวยไทยโบราณท่าหมัดเหวี่ยงควาย คือการใช้หมัดเหวี่ยงหรือหมัดขว้างในการโจมตีคู่ปรปักษ์นั่นเอง เป็นไม้เด็ดไม้หนึ่งของมวยไทยสายโคราชที่มีชื่อเสียงอย่างมากในอดีต และมีลักษณะเฉพาะตัวในการต่อยหมัดเหวี่ยงที่ไม่เหมือนกับมวยไทยสายอื่นๆทั่วไป ขั้นที่ 2 ป้องกันหมัดตรงซ้ายขวาแล้วตอบโต้ ปัดหมัดตรงซ้ายขวาที่โจมตีเข้าใส่เรา ในขณะที่ปัดหมัดตรงขวานั้นให้เราใช้จังหวะเดียวกันเข้าตีด้วยหมัดเหวี่ยงที่เราได้เพียรฝึกฝนมาแล้วในขั้นต้นนั่นเอง เทคนิคสำคัญของหมัดเหวี่ยงควายคือ การใช้กระดูกบริเวณข้อต่อข้อแขนในการโจมตีคู่ปรปักษ์ซึ่งจะไม่เหมือนกันกับสายมวยอื่นๆ คือส่วนใหญ่จะใช้หลังหมัดในการกระแทกเป้าหมาย หากเราฝึกฝนจนชำนาญแล้ว เราจะสามารถใช้มือขวาปัดหมัดตรงซ้ายแล้วปัดหมัดตรงขวา จากนั้นโจมตีด้วยหมัดเหวี่ยงควายขวา ซึ่งจะเป็นการใช้แค่มือข้างเดียวในการป้องกันแล้วตอบโต้นั่นเอง โดยจะต้องอาศัยทั้งการเคลื่อนไหวของเท้าและมือที่สอดประสานสัมพันธ์กันในการเข้าต่อตี ขั้นที่ 3 บังหมัดเหวี่ยงซัดเหวี่ยงควาย ยกแขนซ้ายขึ้นบังหมัดเหวี่ยงขวาพร้อมกับใช้หมัดเหวี่ยงขวา ชกตอบโต้สวนกลับไปทันที เทคนิคสำคัญคือการป้องกันแล้วตอบโต้ ในการกระทำหรือกระแสของการโจมตีเป็นเนื้อเดียวกัน ขั้นที่ 4 ป้องกันหมัดตรงหมัดเหวี่ยงแล้วตอบโต้ ปัดหมัดตรงซ้ายที่กระแทกเข้าใส่เมื่อเห็นคู่ปรปักษ์หมายเหวี่ยงหมัดขวาสำทับเข้ามาอีกที ให้ชกหมัดเหวี่ยงขวาสวนกลับไปในทันที โดยให้ยกแขนซ้ายยกขึ้นบังหมัด เอาไว้ด้วย เพื่อความปลอดภัย โดยจะต้องอ่านจังหวะ การโจมตีให้ขาดก่อนตอบโต้กลับ นั่นเองสายตาจับจ้องการโจมตีหลบหลีกปัดป้อง แล้วโจมตีตอบโต้ตามการฝึกฝน จะฟาดหมัดเหวี่ยงควายอาจกระแทกบริเวณใบหน้าหรือบริเวณปลายคางของคู่ปรปักษ์ ก็ได้ก็ให้ฟาดให้หนักหน่วงรุนแรงหรือเอาง่ายๆคือฟาดให้อยู่ ในหมัดเดียวนั่นเอง ขั้นที่ 5 ป้องกันหมัดชุดแล้วตอบโต้ เมื่อคู่ปรปักษ์รุกไล่ด้วยการชกหมัดตรงหมัดเหวี่ยงรัวเข้าใส่เราแบบไม่ยั้งติดต่อกันให้เราปัดป้องหลบหลีกอาวุธหมัดที่โถมเข้าใส่ให้พ้นตัว เมื่อเราตั้งตัวได้ให้รีบหาจังหวะและโอกาสในการเข้าตีด้วยหมัดเหวี่ยงควายทันที ให้ผู้ฝึกจงมีความมั่นใจไม่กลัวและมีความเชื่อมั่นในมือทั้งสองข้างของตัวเราเอง ขั้นที่ 6 ป้องกันเตะแล้วตอบโต้ ฝึกยกเข่าซ้ายขึ้นปิดป้องเตะเหวี่ยงขวาแล้วพลิกฟาดด้วยหมัด เหวี่ยงควายในทันที ฝึกความสัมพันธ์ของมือและเท้าให้ผสมประสานกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน ในกระแสการป้องกันและโจมตี จากคู่ปรปักษ์ ให้เราเหวี่ยงหมัดให้แม่น แน่น และเข้าจุดเข้าตำแหน่ง และที่สำคัญคือ อวัยวะส่วนที่จะต้องกระทบเป้าหมายคือหัวใจสำคัญหลักของไม้มวยนี้ หากแต่แค่ดูในคลิป ที่ทำก็ว่ายากที่จะเรียนรู้และอธิบายได้อย่างชัดเจนเพราะทักษะและเทคนิคเฉพาะบางอย่าง จำต้องมาศึกษาเรียนรู้กับครูอาจารย์เท่านั้นจึงจะรู้แจ้ง ขั้นที่ 7 ปัดถีบแล้วตอบโต้ ฝึกใช้มือปัดถีบเพื่อสลายแรงและเบี่ยงเบนน้ำหนักและทิศทาง ของการถีบของคู่ต่อสู้จากนั้นฝึกใช้มือที่ปัด เข้าต่อตีติดตามซ้ำเติมเมื่อคู่ต่อสู้พลั้งพลาดจากการโจมตี ฝึกใช้กระดูกข้อมือในการปัดบริเวณข้อเท้าให้ถูกจุดถูกตำแหน่ง เพื่อประสิทธิภาพและความถูกต้อง หากปัดไม่เป็นก็ยากนักที่จะใช้งานให้เกิดผล เพราะคำว่าสลายแรงและเบนแรงนั้นสำคัญที่สุดในขั้นตอนการฝึกนี้นั่นเอง ขั้นที่ 8 อัดหมัดชุดแล้วหยุดด้วยเหวี่ยงควาย ขั้นตอนนี้ให้ฝึกการตอบโต้กลับด้วยหมัดชุด อัดกระแทกบริเวณท้องน้อยของคู่ต่อสู้ให้อ่อนแรงอ่อนกำลัง และจุกเสียดท้องจากนั้นงัดหมัดเหวี่ยงควายอัดกระแทกบริเวณศีรษะหรือใบหน้าของคู่ต่อสู้ทันที เป็นการฝึกการเข้าตีในลักษณะวัวพันหลัก ลิงพันลำ เพื่อสร้างสัญชาตญาณดิบในการโจมตีในขณะที่มีโอกาสในการโจมตีเพียงเสี้ยววินาที จงหมั่นฝึกฝนเพื่อการอนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะการต่อสู้ประจำชาติไทยให้คงอยู่สืบต่อไป สำหรับวันนี้ ผมอาจารย์แดน ก็ต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนครับกับหมัดเหวี่ยงควาย ผมอาจารย์แดนก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแค่ท่านเข้ามารับชมก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ศิลปะมวยไทยโบราณให้คงอยู่ตราบลูกชั่วหลานสืบไปขอบน้ำใจทุกท่านอีกครั้งครับขอบพระคุณมากครับ